เอาละครับก็สวัสดี CFFC ทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว LegacyST อาณาจักรแห่งความบันเทิงภูมิใจเสนอ Poke saga วันนี้ผมก็จะมารีวิว patch ใหม่นะครับ patch ที่ 58.0.0 นะฮะ เพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ เป็นวันที่หลายๆคนก็รอคอยนะ แต่ว่าไม่สามารถจับต้องได้นะครับ ก็คือหมาคู่นั่นเองนะฮะ ก็รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ นี่รายละเอียด patch ใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะที่เข้ามาใน patch นี้ฮะ โอเคป่ะ let's go
Okay.
มาครับ อย่างแรกที่เข้ามาก็คือปิกาจูร่างไดแม็กนั่นเองนะครับ ดูสิ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่นะครับ โอ้โห หางคือหงิกงอมาก ตัวอ้วนมาก โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ ใหญ่เกินไปอ้วน โอ้โห นะ แล้วก็ skill โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าไอ้ร่างก่อนเป็นยังไงนะ แต่ว่านี่ใช้ได้นะ critical เพิ่ม 50% โอ้โห 80% นะ เป็นอัมพาตด้วย ชนะธาตุอีกคูณ1นะครับ skill นี้เพิ่มพลังโจมตี 50% โอ้โห โอเคเลยเนี่ย อันนี้อะไรเพิ่มความเร็ว 25% อะไรอีก โอ้โห ใช้ได้เลยนะ โอ้โห แรง แรง ผมว่าแรงอ่ะ โอ้โห นะครับ ปิกาจูร่างไดแม็กครับผม สุดยอดจริงๆ นะ ตัวโคตรใหญ่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม ไป ต่อมาคือโปเกมอนเกล็ดน้ำแข็งนะ ฟีจิโอ นะฮะ โอ้โห เนี่ยชอบตอนที่มันหมุนแล้วปล่อยน้ำแข็งออกมา โคตรเท่นะ โคตรเท่ ร่างเหมือนเกล็ดน้ำแข็งเพียบเลยตัวเนี้ย ไหนดูซิพลัง เพิ่ม 5% โอกาส 50% เตะแช่แข็ง ไปตรงข้าม หมู่ด้วย 50% ถือว่าใช้ได้เลยตัวเนี้ย เพิ่ม 30% โอ้ 50% แช่แข็ง เพิ่ม 30% Special Attack ด้วย อ๋อ ถ้าถูกแช่แข็งอีก ธาตุพืช มีธาตุพืชมาด้วย ใช้ได้ตัวเนี้ย เดี๋ยวถ้าได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวเอาลองมารีวิวกันให้ดูนะครับ ตัวนี้ถือว่าน่าใช้ได้เลยล่ะนะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับผม ไป ตัวต่อมาครับผม เบโลลิก้าของเราเองนะฮะ หรือว่าตัวอีกตัวลิ้นยาวอ่ะ โอ้โห ลิ้นแบบยืดออกมาตลอดนี่โห ผมไม่ได้ตัวเนี้ย ดูซิ skill 54% เตะอัมพาต นี่ก็ธรรมดา มีอะไรเพิ่มอีก 5% ลด 25% ของศัตรู โอ้ เพิ่ม 5% เดี๋ยวดูซิ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ เพิ่มแค่ค่าพลังมานิดหน่อยเองนะ ตัวนี้ถือว่าโอเคนะ โอเคสำหรับสายธรรมดานะฮะ ก็ <laughs> ตัวมันอ้วนดี ลิ้นก็ยาวด้วยตัวเนี้ยนะ เก็บสะสมไปก็เท่ไปอีกแบบนะ ลิ้นยาว โอ้ ตัวนี้ ไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม ไป ตัวต่อมาครับผม โกทิบูใช่ไหม โกทิบูนะฮะ โปเกมอนพลังจิตนะครับผม ร่างสองของมัน ดูแบบผู้หญิงผูกโบตัวเนี้ย ผูกโบเยอะเกินนะ โบขาว และตัวดำอะไร ออกแบบแบบ นะฮะ ดูซิ ติดวุ่นวาย 50% โดนโจมตีแน่นอน ธาตุความมืด มีอะไรอีก คิดข้อเหรอ ก็ธรรมดานะ ผมว่าธรรมดา ก็ อย่างงั้นแหละนะ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรเพิ่มมาอีกนะฮะ แผ่นนี้ ดูซิ เดี๋ยวก่อน ตัวละคร ใช่ ตัวละคร ลืมไป นะครับ ตัวละครเพิ่มมาอีก ตัวนี้ยังไม่ได้นะฮะ ตัวนี้สวยอ่ะ เฮ้ย แฟชั่นชุดเนี้ยสวย เฮ้ย ผู้หญิง สวยนะเนี่ย โอ้โห หลังจากที่มาเอาแฟชั่นตัวอื่นๆมา ผมว่าผมชอบชุดนี้มากสุดอะ สวยอะ ดูแบบ <laughs> ผมชอบส่วนตัวนะ ผมชอบส่วนตัวนะ มีผู้หญิงกับผู้ชายมา ผู้ชายใส่หมวกสีขาวนะ ผู้หญิง ชุย เฮ้ย ผู้หญิงดิ อะไรกันครับเนี่ย เนี่ยผมชอบกระเป๋าของผู้ชายอะ มันแบบดูเรียมๆเหมือนกระเป๋าถืออะ แต่ว่าเราสะพายได้อะ ผู้หญิงดูแบบ ดูน่ารักอะ ผมชอบเนี่ย โอ้โห มันอยู่ในภาคเลยเนี่ยชุดเนี้ย นะ ตัวละครก็มีเพิ่มมา2ตัวนะ ต่อไปก็ ตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตา ดูซิ ตัวไหน เซราบี้ นะ เซราบี้มา2ตัวนะครับผม ที่เข้ามา เพิ่ม 10% ลดความเสียหายชนะธาตุได้ 10% โอเค ตัวนี้อาจจะดีกว่านะ ตัวธรรมดา ตัวสีพูน่าจะโอเคกว่า นะ โอเค เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรต่อมาครับผม ไป เรามาที่เขตไลน์กันดีกว่านะครับผม นะ ว่า มันเข้าอะไรมาบ้าง มีตัวอะไรเข้ามาบ้าง ไหนดูซิดาบสูง ไม่มีตัวเก่า ไม่มี ไม่มีเหมือนกัน ไม่มี ไม่มี นี่ก็ยังไม่มี ยังไง หิมะก็ไม่มี อ๋อ ระดับต่ำดูซิ นี่ไง มีเข้ามาตัวเดียวเหรอ เบโรลิก้าครับผม ตัวลิ้นของเรานั่นเอง ไหนมีตัวอะไรอีก อยู่ในเขตนี้ด้วย เข้ามาใน2เขตนะครับ ตัวลิ้นของเรา หมดแล้ว นะ เข้ามาแค่2เขตนะ เขตระดับต่ำ ตัวอื่นก็น่าต้องสุ่มเอานั่นแหละนะครับ เดี๋ยวไปดู หมาของเราดีกว่านะ <laughs> เข้ามาแล้วครับผม หมาดาบของเรานะครับ โอ้โห ฟาเชียน นะฮะ ชื่อในการ์ตูนมันนะครับ ฟาเชียน นี่ตัว เอ้ย ตัวนี้ฟาเชียนสิ นี่ซามาเซนต้า อ่านยากชิบหายเลยครับผม ชื่อเนี่ย ฟาเชียน ฟาเชียน ออกเสียงไงวะเนี่ย นะ เดี๋ยวไปดูอันนี้ดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆ มา เฟรลี่ใช่ไหม ตัวแรก เฟรลี่ แล้วก็ต่อสู้ มา ตัวนี้ ดูตอนที่มันคาบดาบดูมีสง่าราศีกว่าตอนที่แบบ ธรรมดา ธรรมดาแบบหัวแหว่ง โอ้โห หมดความเท่เลยอ่ะ เนี่ย โคตรเท่อะ มีปีกด้วย เฟรลี่เหล็ก แล้วก็เฟรลี่ธรรมดา บาดมีบาดแผล ทุย มีบาดแผลก็โอเคนะ แต่ว่า ร่างแรกมันแบบ นะ พอถือดาบปุ๊บ โอ้โห โคตรเท่เลยครับผม สกิล นะฮะ ติดสตัน 1 เทิร์น ค่าเสียหาย 50% คูณ1ด้วยชนะธาตุผี โจมตีบิน ดำน้ำ เจาะดิน โอ้โห ครบชุดเลยครับผม บิน ดำน้ำ เจาะดิน นะ ต่อสู้ นี่ธาตุต่อสู้ เฟรลี่ โอ้ มันต้องยืนคู่2ตัวเหรอ มันต้องยืนคู่2ตัวมันถึงจะแบบ ออกฤทธิ์อะ ตัวเนี้ย อ่าฮะ เป้าหมายฟื้นฟูความโกรธไม่ได้3เทิร์น ถูกควบคุม ถ้ามีไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งจะดีมากเลยตัวเนี้ย มันต้องใช้คู่กันน่ะ มันต้องใช้คู่กันน่ะถึงจะได้พวกเนี้ย ต่อมาหมาเกาะของเรานะครับ นะ เซมาเซนต้าใช่ไหม ซามาเซนต้า อ่านโคตรยากเลย ซามาเซนต้า โอเค <laughs> ขอโทษด้วยถ้าอ่านผิดนะฮะ ก็ผมชอบหมาเกาะที่สุดแล้วอะร่างแรกมันก็โอเคอะเท่อะพอร่างสองมา เหมือนสิงโตนิดๆหมาป่าบวกแผงคออะเกาะมันเป็นแผงคอของสิงโตอะโคตรเท่เลยฮะ ชอบอย่างชอบเลยหมาเกาะ ไหนดูซิเหมือนในตัวแรกไหม ดูซิดูซิ เหมือนกันเลยไหม ผมว่าเหมือนกันเลยนะเพิ่มไอ้เกาะมา เปลี่ยน skill บาง skill เล็กน้อยอ่ะ ยิงก็คล้ายๆกันหมดเลย ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็เปลี่ยนบ้างแค่เล็กน้อย แต่ผมจำไม่ได้ว่าเปลี่ยนตรงไหน อันนี้เพิ่มความเร็ว ตัวเมื่อกี้ไม่มีใช่ไหม จำไม่ได้ ลืมละ <laughs> ก็น่าจะเปลี่ยนเล็กน้อยแหละ skill อะ จากที่ดูมาแล้วอะ แต่ที่เปลี่ยนคือร่างมันอะนะฮะ จากถือดาบมาเป็นไซโล่นะครับ ผมชอบตัวไซโล่อะมันดูเท่ดี กินแสง ตัวใหญ่ขึ้นแบบโอ้โหดูโคตรเท่เลยครับผม อีกอย่างที่เพิ่มเข้ามานะครับ คือไอ้ตัวนี้เองตะกร้า ไอ้รูปตะกร้าเนี่ย มันเอามาเพิ่มพลังอีกแล้วอ่ะ เนี่ย มันต้องใช้ขวดน้ำในการอัปเกรดอะพวกเนี้ย โอ้โห ต้องไปหาขวดน้ำอีกแล้วเหรอ สารละลายนะฮะ ก็หาได้จากไอ้ยูเนียนนะฮะ ก็ skill นะฮะ skill จัดอันดับนะ 2 อย่าง โอ้ อัพเพลินๆเลยจังหวะนี้อ่ะ โอ้โห เพิ่มมาใหม่อีกแล้ว ถ้าคนแบบคนเล่นใหม่คือแบบหายากมากเลยนะ แต่คนเล่นก่อนๆนี่คือ ถ้ามีเก็บไว้อ่ะ คือแบบอัพได้เลยตอนเนี้ย แต่ผมไม่มีเก็บไว้ไงประเด็น มีแค่10กว่าชิ้นเอง ใช้โคตรเยอะเลยอะแต่ละอัน ป้าโถ ต้องถึงเลเวลด้วยเหรอ เลเวลรวบรวมนะครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะ สำหรับอัปเกรด แล้วก็อีกอันนะฮะ skill ไปดูกันดีกว่า กดที่ข้ามเซิร์ฟนะฮะ แล้วก็เลื่อนมาอันสุดท้ายจะมีอันดับกิลด์นะครับ กดเข้าไปเลย นี่ตรงนี้ อันสุดท้ายเลยครับผม นี้เข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้ครับผม นี่โคตรเท่ ก็คุ้นๆเคยๆกันอยู่นะครับ ต้องให้หัวหน้ากิลด์เป็นคนทำให้นะครับ เราผู้น้อยทำเองไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ก็อดดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้าง กิลด์ไม่ลงทะเบียนให้ โอ้โห โคตรเสียดายนะครับ เราต้องลงทะเบียนก่อนนะฮะ ถึงจะเข้าร่วมได้นะครับ ต้องให้หัวกิลด์เป็นคนทำนะฮะ เราก็ได้แต่ยืนมองเฉยๆนะฮะ ตรงนี้ ก็รางวัลนะครับ ก็ตามลำดับเลยฮะ ได้เพชรด้วย ได้เพชรนะฮะ ตามลำดับไป ได้หินนะฮะ ได้สารละลาย สารละลายมาเพิ่ม แล้วก็เป็นตกปลานะฮะ 3 อย่างใช่ไหม อันนี้ก็ชิงชนะเลิศ ได้300 200 150 100 นะ ได้ไอสารละลายมาเสริมพลังด้วย ก็การอัปเดตแผ่นนี้ก็น่ามีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you เจอกันใหม่ครับ Goodbye.